โปรโมทเพลงเลยเพราะไอ้เป็นแก๊งไอเทคเมื่อก่อน
สถานีข่ายสื่อสารวิทยุ
นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจฮะ
ของพ่อ ของพ่อเต็มไหม
จ้า <laughs> ขอบคุณที่เขาจอเขาใจให้นะคะ เจ็ดพัน เจ็ดพันใจขอบคุณค่ะ
เต็มหมดแล้ว
ขอบคุณ สองพันหนึ่งร้อย ท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนโดย ยาฉีด โอเคฮาโบใช้นิดเดียวหอมเย็นสดชื่น
ขอบคุณหัวใจส้มขอบคุณ
เพื่อความมั่นใจเช็คเลขทะเบียนและฉลากกระเป๋าไทยก่อนซื้อที่หรือวางทุกครั้ง
กุหลาบหอมๆนะคะ ขอบคุณค่ะ พอดีเมื่อกี้แบตหมด ฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะตีห้าสามสิบเอ็ดนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่ผู้เสียชีวิตเป็นครูและนักเรียนจำนวน ยี่สิบสาม ราย จากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ขณะที่บรรยากาศมีฟ้าร้องฝนตกอย่างหนัก ขณะที่นำศพแรกออกจากอาคาร
อื ม
เสียงร่ำไห้จากญาติระงมทั้งบริเวณ
เช้า
มีประชาชนหลากหลายร่วมพิธี ส่วนช่วงเย็นเจ้าหน้าที่เก็บอัฐิและ
นอนสบาย
ครูและนักเรียนยี่สิบสาม ราย
จ้า
ครอบครัวสุดเศร้ายืนกอดศพหลานเพียงเท่ากระดูก
เฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์แม่โทรศัพท์แม่
สัปเหร่อทำพิธีแปรธาตุก่อนมอบให้ญาตินำไป
เราจะพูดพ่อ
โทรศัพท์พ่ออยู่นี่
ทำบุญ สุดระทึกกลางกรุงหลังผัวจับเมียได้ว่ามีกิ๊ก
โทรศัพท์พ่อโทรศัพท์แม่
อื
วางแผนจับดิบพร้อมกับซ่อนตัวหลังกระโปรงรถ
ม
เมื่อมาถึงที่นัดหมายเปิดฝากระโปรงเจอจะๆ
นอนสบายตบสบาย
ก่อนทะเลาะกันอย่างรุนแรงใช้มีดจัดการแทงเมียกว่า
จ้า
ยี่สิบ แผล เสียชีวิตคาที่ ขณะที่ฝ่ายกิ๊กหนีไปได้ ด้านผู้ก่อเหตุการณ์เล่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะรุนแรง บางจังหวะมีขับรถชนกำแพงด้วย แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เพราะมีป้ายกองถ่ายอยู่ใกล้ๆ จึงไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายทำกันอยู่หรือเปล่า
ง่วงง่วง
ขณะที่ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุสอบปากคำเบื้องต้น รับสารภาพทำจริง เพราะบันดาลโทสะ จ่อแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ตำรวจปคบร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปงเปิดปฏิบัติการลุยค้น สาม จุด อายัดทรัพย์แม่ตั๊กป๋าเบียร์เพิ่ม จุดแรกค้นโกดังหรูย่านหนองเสือ ยึดรถกระบะสองคัน จักรยานยนต์อีกห้าคัน เป็นของในการทำคอนเทนต์ต่างๆ
อื
ส่วนอีกจุดที่บ้านพักอายัดรถหรูเพิ่มอีกห้าคัน
ม โอเคโอเค
ชี้เป็นคันเดียวกันกับที่ปรากฏตามโซเชียล แต่ถูกเปลี่ยนสีทุกคัน พร้อมประสานปปงอายัดบ้านเก้าหลัง ที่ดิน สิบหก แปลงต่อ ด้านเหยื่อแม่ตั๊กโวย เจ้าหน้าที่ทำคดีล่าช้า ผู้ก่อเหตุอาจโยกทรัพย์สูญหาย หวั่นไม่ได้รับเงินคืน ตำรวจไซเบอร์นำหมายศาลบุกรวบเชฟอ้อยกลางห้างดังในข้อหาความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ขณะที่กำลังเปิดร้านหลังก่อเหตุยักยอกเพชรแฟนคลับทำทีเป็นนายหน้าขายเพชรแต่นำไปขายหมุนเงินทำธุรกิจเหยื่อสูญกว่าสองล้านบาท ขณะที่ศาลให้ประกันตัวชี้ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีด้านเจ้าตัวสารภาพทำจริงรับ หมุนเงินไม่ทันขายลูกชิ้นไม่ดีหลังออกรายการดังไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีหรือไม่จ่ายเงินให้กับผู้เสียหายพร้อมระบุไม่ตกใจโดนจับกลางห้างเผยเอาเงินไปคืนก็จบเป็นเรื่องนานแล้วไม่อยากพูดอะไรแล้วกลัวจะไปกระทบกับคนอื่น ชาวบ้านเดือดร้อนหนักน้ำท่วมลำพูนหลังมวลน้ำมหึมาจากอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เข้าท่วมในพื้นที่จังหวัดลำพูนบางจุดระดับน้ำสูงตั้งแต่ระดับหัวเข่าถึงหน้าอกเชี่ยวกรากต้องพากันอพยพออกจากบ้านเพื่อไปอยู่บ้านญาติที่น้ำไม่ท่วม ด้านจังหวัดรับมวลน้ำในครั้งนี้เป็นมวลน้ำที่ไม่มาตามธรรมชาติโดยไหลท่วมในพื้นที่ที่ไม่เคยท่วมทำให้คำนวณทิศทางน้ำไม่ถูกคาดจะมีผู้เดือดร้อนนับพันครัวเรือน ขณะที่ครม.ไฟเขียวเงินเยียวยาน้ำท่วมแบบเหมาจ่าย เก้าพัน บาทต่อครัวเรือนเล็งถกวางระบบน้ำทั้งระบบของประเทศ สุโขทัยระทึกซ้ำหลังน้ำเริ่มลดทำตลิ่งริมแม่น้ำยมทรุดตัวชาวบ้านหวั่นข้าวของเสียหายพากันเข้าไปหวังเอาทรัพย์สินออกมาให้ได้มากที่สุด
วิ่งบำรุงได้
สุดท้ายบ้านทั้งหลัง
หืม
วิ่งบำรุงได้
พังลงแม่น้ำต่อหน้าต่อตา
กินบำรุงได้
พบชาวบ้านถูกดินทับสามราย
น้ำปิงท่วมแล้วน้ำปิงอ่ะ
ขณะที่ผู้บาดเจ็บหนึ่งในสามเล่านาทีชีวิตบอกตนวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อช่วยขนของแต่จู่ๆได้ยินเสียงดังเหมือนบ้านลั่นก่อนทรุดทั้งยืน
อืม เออ
ก่อนจะตะเกียกตะกายหนีตายขึ้นมาบนฝั่งและพยายามตะโกนหาคนอื่น ขณะที่ทางกู้ภัยระดมกำลังค้นหาจนพบสองรายตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งรายที่สูญหาย หลายจังหวัดภาคใต้คึกคักพิธีถือศีลกินเจปีหกเจ็ดประชาชนแห่ร่วมงานนับหมื่นคนม้าทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ทำพิธีเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ผู้ร่วมงาน ที่เบตงแห่พระเทศกาลกินเจเบตงคึกคักม้าทรงไทยและมาเลเซียแสดงอภินิหารใช้มีดเหล็กแหลมทิ่มแทงตามร่างกาย สร้างความหวาดเสียวให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวส่วนที่ตรังม้าทรงองค์ศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าคิวอองเอียนับพันองค์แสดงอภินิหารสุดหวาดเสียวท่ามกลางประชาชนนับหมื่นแห่ชม ส่วนที่พังงาจัดยิ่งใหญ่จุดประทัดกว่าสิบล้านนัดรับขบวนอิ้วเก้งแห่พระรอบเมืองตะกั่วป่า
วันนี้เราติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะดูกระแสข่าวคุณอนุทินพาคุณเนวินชิดชอบเข้าพบคุณทักษิณค่ะที่สุดแล้วเมื่อวานนี้นะคะคุณอนุทินก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เลี่ยงให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวานนี้หลังเลิกประชุมครม.คุณอนุ ทินก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนชวนคุณเนวินไปเองจบนะไปเป็น
อ๋อ
birthday boy จากนั้นคุณอนุทินก็พยายามบอกให้นักข่าวถามเรื่องงาน แล้วก็พูดถึงเรื่องน้ำท่วมการเยียวยาฟื้นฟูสถานการณ์เพื่อตัดบทค่ะ แต่นักข่าวก็ยังคงถามถึงกรณีของคุณเนวินพบกับคุณทักษิณนักข่าวถามว่าคุณทักษิณได้ให้ของขวัญหรืออวยพรอะไรคุณเนวินเนื่องในวันเกิดหรือไม่
สมอง
คุณอนุทินก็บอกว่าคุณทักษิณใจดีให้เสื้อแจ็คเก็ตคุณเนวินตัวหนึ่งแต่ตนเองไม่ได้
อื ม
เมื่อถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณเนวินกับคุณทักษิณกลับมาชื่นมื่นกันใช่หรือไม่ คุณอนุทินก็บอกว่าไม่ได้มีการโกรธอะไรกันคำว่ามันจบแล้วครับนายที่ถูกพูดใครก็ไม่รู้เป็นคนพูด
อืม
ยืนยันว่าอยู่มาตั้งสิบกว่าปียังไม่เคยได้ยินคำนี้ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่ากล้าพูดเหรอถามจริง เป็นคนที่เป็นเจ้านาย มาบอกว่ามันจบแล้วครับนาย ส่วนที่มีการพูดคุยกันเรื่องตำแหน่งมีหรือไม่ คุณอนุทินหันหน้าหนีนะคะ ก่อนที่จะกล่าวต่อว่าไม่เอาแล้วเอาเรื่องอื่น
ก็ผมก็ไปทานข้าวเย็น บ้านท่านนายกทักษิณซึ่งผมไปไปประจำอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนชวนไปเอง เออจบนะโอเคไม่ต้องไม่ต้องถามอะไรต่อเพราะเรื่องกินข้าวกันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องภายใน birthday boy birthday boy ท่านให้เสื้อแจ็คเก็ตตัวนึงมันไม่ได้โกรธอะไรกันนะครับ ไอ้เรื่องที่บอกโกรธเรื่องคำว่ามันจบแล้วครับนายนี่ใครก็ไม่รู้เป็นคนพูดผมอยู่มาตั้งสิบกว่าปีผมยังไม่เคยได้ยินคำนี้ก็ใส่กันไป กล้าพูดเหรอถ้าคนที่เป็นเจ้านายเราเราบอกมันจบแล้วครับนายมันไม่มีหรอกครับ
ส่วนประเด็นวิจารณ์เรื่องนายกคนละครึ่งค่ะ เรื่องนี้คุณอนุทินบอกว่าเรื่องคนละครึ่งหมดไปตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว ตนตั้งใจมาทำงานรับใช้สนองงานนายกแพทองธารให้ดีที่สุด ซึ่งนายกเรียกตนว่าอาหนูทุกคำ ตนต้องขอท่านไม่ต้องเรียกอาหนูแล้ว เรียกไม่ได้แล้ว ไว้ทุกคนเป็นอาคนแล้วจะเข้าใจความรู้สึกเอง ว่าเวลาคนเรียกเราว่าอา เรามีหน้าที่ตอบสนองอะไรเขาบ้าง
เป็นอาคนเป็นน้าคนแล้วก็ จะจะเข้าใจความรู้สึกเองว่าเวลาเวลาคนเรียกเราอา
กินข้าวเหนียว
ฮะ
เรียกน้าเนี่ย
กินข้าวเหนียว
เรามีหน้าที่ต้องตอบสนองอะไรเขาบ้างเนาะ
ใครกินข้าวเหนียว
แสดงว่ากระแสข่าวนี้ไม่มีไม่จริงเลยถูกไหมคะที่บอกว่ามีแก๊งคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครกินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกินกับแกง
มันไม่ใช่ไม่จริงมันมันมีไม่ได้เลย
ข้าวเหนียวกับอะไรนะ
นี่นี่นี่รัฐบาลนะหนู
น้ำแกง
ข้าวเหนียวกับน้ำแกง
ไม่ใช่ การไป
อ๋อ
หุ้นกันไม่จะไปกันคนละครึ่งคนละ
ใครกินอ่ะ
พ่อ
เสี้ยวอะไรมันไม่ใช่
เหรอ
แต่แต่วันนั้นคุณเนวินก็
กินเมื่อไหร่
อืม
อวยพรให้รอเป็นนายกด้วยนะครับ
อยากกินเหรอ
แล้วจะเขาจะให้อวยพรให้ผมเป็นผู้
แล้วคืนข้าวเหนียวได้เหรอ
อืม
จัดการฟุตบอลบุรีรัมย์หรือไงเราเออเวลาอวยพรใครก็ต้องอวยพรอย่างนั้นแหละ
เออ
กิน
ส่วนเมื่อวานนี้ครับทางคุณแพทองธารชินวัตรก่อนที่จะเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่สปปลาวนะครับก็ได้ชี้แจงกรณีที่แต่งตั้งคุณ
กินนม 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 กิน
วัน
ณัฐวุฒิใส
นม
นี้กินข้าวปั่นไหม
ยเกื้อเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันครับบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง
อืม
ข้าวปั่นกับไส้กรอก
กับการมารับมือเรื่องผู้ชุมนุมเพียงแต่อาจจะเป็นเวลาที่พอดีครับ
อืม
ข้าวปั่นกับไส้กรอกไก่
ส่วนคุณแพทองธารชินวัตรนายก
อืม
นะ
รัฐมนตรีบอกว่าที่ผ่านมาได้ทำงานร่วมกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อในสมัยเป็นครอบครัวเพื่อไทยและเห็นความสามารถหลาย
อืม
เดี๋ยวหมดป้อนนะพ่อไม่ต้องกินเองนะเดี๋ยวหมดป้อนนะ
เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง งานบริหารจัดการที่ให้คำปรึกษากับตนมาโดยตลอด
อืม
นักข่าวพยายามจะถามถึงเหตุผลนะครับที่คุณณัฐวุฒินั้นยอมจะกลืนเลือดกลับมาทำงานกับรัฐบาลซึ่งนายกนั้นไม่ได้ตอบคำถามครับ
อาจจะเป็นเวลาที่พอดีไปหน่อยที่ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ แต่ว่าไม่เกี่ยวค่ะจริงๆแล้วตั้งแต่ตอนที่ทำครอบครัวเพื่อไทยนะคะ ก็ได้ทำงานกับคุณณัฐวุฒิมาตลอด แล้วก็เห็นความสามารถในหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองเอง ในเรื่องของการ บริหารจัดการด้วยหลายๆอย่างที่ให้คำปรึกษากันมาโดยตลอด แล้วก็ timing ตรงนี้ค่ะ เหมาะกับคุณณัฐวุฒิที่เข้ามาพอดี
ท่านนายกบอกเหตุผลหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมคุณณัฐวุฒิถึงยอมกลืนเลือดกลืนเนื้อกลับมาช่วยงาน รัฐบาล ขอโทษขอโทษ
ซึ่งกรณีของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีทั้งๆที่ประกาศว่าจะไม่รับตำแหน่งแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับรัฐบาลนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณณัฐวุฒิก็มาให้สัมภาษณ์เปิดใจในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ
เอา หันหน้าไปนู้นดิ มันย้ายกล้องไปนู้นแล้วมันแบตหมด แทนไปนู้น
ยอมรับนะคะว่ายอมกลืนเลือดกลับมารับตำแหน่งค่ะ
มันแบตหมดมันก็เลยไปชาร์จแบตตรงนู้น
โดยเมื่อเริ่มการสัมภาษณ์คุณก็ถามถึงเหตุผลที่ตัดสินใจมารับตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีทันทีว่าถือว่าเป็นการกลับคำเป็นการกลืนน้ำลายหรือไม่รวมถึงจะยิ่งทำให้ข้อหาตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทยยิ่งสะบัดไม่ออกกลับมาหรือเปล่านะคะคุณณัฐวุฒิบอกว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกไม่ได้มีอำนาจอะไรไม่มีค่าตอบแทนแค่เสนอความคิดเห็นตามที่นายกมอบหมายซึ่งบางคนก็เป็นห่วงบอกให้อยู่เบื้องหลังก็ได้จะได้ไม่พบกับแรงเสียดทานแต่ตนยืนยันว่าต้องเปิดเผยเพราะไม่อยากรู้สึกว่าปิดบังประชาชนอยู่แล้วก็บอกด้วยว่าในช่วงท้ายของรัฐบาลเศรษฐาได้รับปากนายกเศรษฐาว่าจะมาช่วยงานอย่างเปิดเผยแต่ยังไม่ทันได้เข้ามาคุณเศรษฐาก็พ้นตำแหน่งนายกไปก่อนค่ะส่วนคำถามว่ากลืนน้ำลายหรือไม่คุณณัฐวุฒิตอบกลับว่ากลืนเลือดกลืนทุกอย่างซึ่งที่ต้องกลืนสารพัดอย่างนี้เกิดพร้อมกับการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเป็นจริงทางการเมืองและไม่เชื่อว่าการมารับตำแหน่งนี้จะยิ่งทำให้พรรคเพื่อไทยไม่หลุดจากคำครหาว่าตระบัดสัตย์
ใกล้เสร็จแล้วอีกห้านาทีอีกห้านาที
กลืนเลือดกลืนทุกอย่างเพียงแต่ สิ่งที่เรียกว่าต้องกลืนสารพัดอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นพร้อมๆกับการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเป็นจริงทางการเมืองเป็นการกลับคำเลยนะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจทุกท่านเลยค่ะ
ถึงรับกับคำพิพากษานี้ มันไม่ใช่การพลิกลิ้นกลับกลอก
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้
ไปมาคุณณัฐวุฒิเนี่ยแทนที่จะมาช่วยทำให้ภาพของคำว่าตบัดสัตว์มันกลับมาอีกทีนะครับ
แปดพันสองร้อยใจนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ครับเพราะว่า
ขอบคุณหัวใจส้มขอบคุณกุหลาบหอมๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ
เราจะไปบังคับคนว่าคุณห้ามพูดถึง คำนั้นคำนี้ ผมว่าอย่าไปเปลืองเวลา เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องบอกตัวเราเองก่อน
ลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
ว่าเหตุผลในการตัดสินใจคืออะไร แล้วบอกตัวเองได้ ก็ต้องบอกต่อสาธารณะ
ขอบคุณสองพันหนึ่งร้อย ท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ
ซึ่งคิวก็ถามต่อด้วยนะคะว่าการมารับตำแหน่งเป็นการมาเป็นพี่เลี้ยงให้นายกหรือไม่คุณณัฐวุฒิก็ยืนยันนะคะว่านายกแพทองธารไม่จำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงเพราะเป็นนายกที่มีศักยภาพส่วนที่อาจถูกมองว่านายกมีความแรงในการตอบโต้คนที่มาวิจารณ์นั้น
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ
มองว่านายกเป็นคนตรงและชัด่เจนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ก็ยอมรับว่าในสภาพสังคมที่เป็นอยู่นายกอาจจะต้องมีการปรับ
พบกันใหม
องศาให้กลมกล่อมมากขึ้นค่ะนอกจากนี้คุณณัฐวุฒิก็ยังชี้แจงถึงเรื่องคลิปเผาเลยพี่น้องผมรับผิด ชอบเองที่ถูกนำมาโจมตีอีกครั้ง บอกว่าคลิปนี้ไม่เกี่ยวข้องกับชุมนุมใหญ่ที่ราชประสงค์ในปี ห้าสาม เลย แต่เป็นคลิปที่ถูกตัดต่อขึ้นมาเพื่อเอาผิดกับตน ความจริงปี ห้าสาม เลย แต่เป็นคลิปที่ถูกตัดต่อขึ้นมาเพื่อเอาผิดกับตน ความจริง